เปิดห้องชุดเฉินหลงหรูอลังการสมฐานะซุปตาร์โลก ถึงแม้ว่าอายุอานามจะเข้าเลข 7แล้ว แต่เฉินหลงหรือแจ็คกี้ชาน ยอดดารานักแสดงความภาคภูมิใจแห่งเอเชีย ที่โด่งดังมากในระดับโลก ก็ยังคงรักษามาตรฐานของการเป็นหนึ่งในนักแสดงชาย ที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดอันดับต้นๆของวงการ ทำให้ทรัพย์สินปัจจุบันนั้นมีอยู่ไม่ต่ำกว่า 520 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ 19,000 ล้านบาท นี่จึงไม่แปลกใจที่เจ้าตัวจะให้รางวัลตัวเองที่เป็นที่พักหรู ซึ่งบอกตามข่าวว่าอสังหาริมทรัพย์นั้น ถือเป็นอีกหนึ่งของสะสม และการลงทุนที่ทำเงินเก็บให้กับแจ็คกี้ชานไม่น้อย โดยล่าสุดมีการเปิดเผยภาพของเฉินหลงในวันรับกุญแจเข้าพักในห้องชุดสุดหรูแห่งใหม่ ในโครงการคอนโดมิเนียมที่เมืองหางโจวประเทศจีน ซึ่งเดิมที่เขาจะมาช่วยประชาสัมพันธ์ที่นี่ แต่พอมาดูสถานที่แล้วถูกใจก็เลยตัดสินใจ ซื้อเอาไว้อยู่เอง และห้องชุดบนพื้นที่ 4,305 ตารางฟุต และราคาอยู่ที่ 40 ล้านหยวน หรือประมาณ 200 ล้านบาท